เมนูข้าวผัดปลาทูใครเคยกินบ้าง เดี๋ยวนี้เราจะมาทำกันครับผม แรกเรามาทอดปลาทูให้เหลืองกรอบกันก่อนฮะ ปลาทูเริ่มเหลืองกรอบดีแล้วนะฮะเดี๋ยวเราตัก พักรอให้เย็นก่อน เดี๋ยวมาแกะเอาแต่เนื้อ จากนั้นเราก็จะมาซอย หอมแดงครับ ผมจะใช้หอมแดงประมาณ4หัวนะ แล้วแต่ตามชอบเลยนะฮะใครชอบ มากก็ใส่มากนะครับ ต่อด้วยพริกแดงจินดา ตามด้วยพริกขี้หนู ประมาณสัก10 เม็ดนะ ตามด้วยต้นหอม เราจะเก็บโคนมันไว้ เอาแต่ใบมันฮะ เรามาเริ่มผัดกันเลยเพื่อนๆ เทน้ำมันพืชใส่ไปนิดหน่อยนะฮะจากนั้นตอกไข่ไก่ลงไป2 ฟองครับ ใส่กระเทียมสับลงไป น้ำมันหอม ตามด้วยข้าวสวยนะฮะ ปรุงรสชาติกันเลยครับผม ใส่ผักเขียวลงไป ตามด้วยผักใหญ่ซูตามชอบเลยครับน้ำตาลทรายแดงนะ1 ช้อนชาครึ่งตัดรสชาตินะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยแล้วแต่ใครชอบเลยนะครับ ผมจะปรุงแค่นี้นะ ถ้าเราเริ่มสุกนิ่มแล้วใส่หอมซอยลงไปครับ ตามด้วยพริกแดงจินดาซอยพริกขี้หนูซอยเอกของเราฮะใส่เนื้อปลาทูที่เราแกะลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ท้ายนะโรยหน้าด้วยหอมซอย เราเหลือนิดหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้โรยหน้าตอนตักใส่จานแล้วนะฮะ เพื่อน่าทานมากหอมๆ ไปเสร็จเรียบร้อยเราไปตักเสิร์ฟกันครับผม น่าทานมากเพื่อนโรยหน้าด้วยหอมที่เหลือนะต้นหอมซอย สุดยอด กินคู่กับพริกน้ำปลามะนาวนะเพื่อน